สวัสดีค่ะ ดิฉันสุธิราสันตติ อายุ 66 ปี ตอน ทำอาชีพก็คือตอนนี้ทำบุญส่วนใหญ่ แล้วก็อุปถากอุปถัมภ์ที่วัดคลองบ้านใหม่มาเป็นเวลา 16-17 ปีนะคะ ตั้งแต่วัดยังไม่มีอะไรเลย ก็ช่วยทั้งแรงกายแรงทรัพย์ แล้วก็จะชักชวนญาติโยม เพื่อนทุกอย่างเข้ามาปฏิบัติธรรม แล้วก็พอ ทุกวันสำคัญของพุทธศาสนา อย่างเช่นวันอาสาฬหบูชา วิสาขบูชาเข้าพรรษาที่จะถึงนี้ก็จะมีการเข้าคอร์สปฏิบัติธรรม นะคะดิฉัน ได้อะไรบ้างจากการปฏิบัติธรรม ก็คือเมื่อก่อนสมมุติจะเป็นคนใจร้อน แล้วก็ไม่ได้สนใจก็คือ ช้อปปิ้งอะไรต่างๆ แต่ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่าง ดำเนินการด้วย อะไรอะเกิดขึ้นได้สติมากขึ้น เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ถ้าจะเกิดเรื่องอะไรที่ เป็นเรื่องที่แบบร้ายแรง เราก็จะ นั้นซอฟลงได้ แล้วก็ไม่ฟูมฟาย ถ้าเจอเรื่องอะไรต่างๆ แล้วก็อภัยเสมอ ไม่ว่าบางทีเราไปเจออะไรที่คนทำเมื่อก่อนจะปี๊ด เดี๋ยวนี้ไม่เป็นไร เขาต่างคนต่างคิด ว่าเขาอาจจะทำแบบนั้นก็คือถูกต้อง แต่เราไม่ถูกใจเรา ฉะนั้นเราก็ต้องมองสิ่งนั้นให้เป็น ธรรมชาตินะคะ แล้วก็ วัด การปฏิบัติธรรมเนี่ยจะให้ประโยชน์เราเยอะมาก ก็คือว่าตอนนี้ก็จะพยายามชักชวนเพื่อนฝูงหรือคนที่ญาติธรรมญาติ คนที่ไม่เคยเข้าวัดก็ชวนให้มาชักชวนให้มาเข้าวัดปฏิบัติธรรม ทุกๆคนตั้งแต่ครอบครัวจนเพื่อนฝูง แล้วก็พุทธศาสนิกชนทุกๆคนนะคะ ที่รู้จักหลายคนเปลี่ยนแปลง ตอนนี้จะมีหนุ่มสาว มากมายพอวันหยุดก็จะมาเข้าปฏิบัติธรรมตลอด แล้วก็ที่วันพระที่นี่ทุกวันพระจะมีรับศีลอุโบสถ นะคะ รับศีลอุโบสถวันหนึ่งและคืนหนึ่ง แล้วทุกวันพระ จะมาฟังธรรม พระจะผลัดเปลี่ยนกันแสดงธรรมให้ญาติโยม ถามว่าได้อะไรจากการฟังธรรมได้เยอะมาก อะไรที่ไม่รู้ทำให้รู้อะไรที่ มันคือมาพอฟังแล้วเรานี่มันใช่นะ มันใช่นะ มันใช่นะ มันจะเป็นธรรมชาติจริงๆ ก็คือจะไม่ อะไรที่เราทำให้เรามีความสุขมากขึ้น นะคะ แล้วก็นำไปบอกกับครอบครัวลูกสามี เขาก็ว่า ทุกอย่างเราเปลี่ยนแปลง เขาเห็นด้วยว่าเข้าวัดแล้วทำให้เรามีความสุขมากขึ้น แล้วก็ จิตใจเบิกบาน ตลอด กราบอนุโมทนาบุญนะ